สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 สำหรับราคายางพาราวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ถือว่าไม่ดีนั่นเองครับเราก็จะมาดูกันเลยว่าในแต่ละชนิดยางนั้นชนิดไหนปรับตัวลดลงและชนิดไหนราคาที่ยังทรงตัวนั่นเองครับเราก็มาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 68 บาท 10 สตางค์สำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 65 บาท 10 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 71 บาท 50 สตางค์วันนี้ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อย 25 สตางค์ราคาท้องถิ่น 68 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 72 บาท 20 สตางค์วันนี้ปรับตัวลดลงมากหน่อย 1 บาท 65 สตางค์ราคาท้องถิ่น 69 บาท 20 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 58 บาท 50 สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 55 บาท 50 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 29 บาท 25 สตางค์วันนี้ทรงตัวราคาท้องถิ่น 26 บาท 50 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 32 บาท 35 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 29 บาท 35 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 38 บาท 8 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 35 บาท 8 สตางค์และยางเคปยางก้อนถ้วย 70% วันนี้ 41 บาท 5 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่นนั้น 38 บาท 5 สตางค์นั่นเองครับก็มาทำความเข้าใจกันนะครับช่วงนี้ราคายางมันผันผวนไม่เสถียรแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นนั้นราคาก็จะซื้อขายไม่เท่ากันนั่นเองครับมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ราวๆไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศหรือตลาดโลกนั่นเองครับว่าตลาดไหนซื้อขายขึ้นลงกันอย่างไรเราก็ชมกันเลยนะครับ